ในความที่บางทีเรา ไม่ค่อยได้ออกไปไหนกันนะอยู่กับบ้าน นะ work from home นะหรือต่อให้ไม่ work from home ก็ไปเที่ยวที่ไหนก็ลำบากอะไรเงี้ย นี่ก็จะมีความรู้สึกว่าอึดอัดอะนะจิตตกได้ง่าย นะ นะบางทีก็เป็นอาการเครียด อาการวิตกกังวลอาการกลัว เกินไปอย่างเงี้ยนะซึ่งมันก็น่ากลัวจริงๆนะตอนนี้นะ เราได้ยินข่าว วัดราชเหรอ วัดนางพญาเนี่ย วัดนางพญาพระติดโควิดไปสิบกว่ารูปนะตรวจพบเชื้อ นะ บางทีก็น่ากลัววัดตูมก็กักตัวเองนะเพราะว่า นะไปสวด ต่อ อายุให้กับผู้สูงอายุที่เสียชีวิตด้วยโควิด อยู่สองสามคืนต่อเนื่องกันโดยที่ไม่รู้ว่า นะผู้สูงอายุนั้นติดเชื้อโควิดมาจากโรงพยาบาลนี่ วัดตูมก็กักตัวกันทั้งวัดตอนนี้ ไม่เห็นพระวัดตูมบิณฑบาตหลายวัน โยมเพิ่งมาบอกเมื่อเช้านี้ว่ากักตัว นะ ก็โชคดีว่าแค่กักตัวนะยังไม่พบผู้ติดเชื้อนะ นะ วัดวังหินก็เกือบกักตัวกันอยู่แล้วล่ะ <laughs> แต่ไม่กัก เพราะเขาพบผู้ติดเชื้อเหมือนกัน นะ ซึ่งฟังดูแล้วก็เออ ไปไหนก็ลำบากยุคนี้นะน่ากลัว นะ มันพอเจอภาวะอย่างนี้บ่อยๆนะมันจะกลายเป็นเครียดสะสม นะ พอความเครียดสะสมก็ มันก็จะไปลงกับคนรอบตัวแล้วทีเนี้ย นะมันเริ่มมาจากใจของเรานั่นแหละแล้วก็จะไปลงกับคนอยู่ รอบๆตัวเรา ลงกับเพื่อนร่วมงานลงกับเจ้านายลูกน้องอะไรก็แล้วแต่ นะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ การที่เราได้เรียนรู้ศึกษาธรรมะไว้มั่งเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ วิตกกังวลหวาดกลัวหรือจิตตกอะไรจนเกินเหตุ นะ และอีกสารพัดสารพัดเรื่องที่เราต้องเจอกันความทุกข์ทั้งหลายนั่นแหละที่มัน ยังไงก็ต้องผ่านเข้ามาในชีวิตของเราสักวันจนได้เนี่ยแหละนะถ้าเราตั้งรับไว้ดีแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรา ไม่มีอาการใจอ่อนแอแบบนั้นนะ นะ บางคนพออกหักหน่อยนึกกับฆ่าตัวตาย พอสอบได้คะแนนไม่ดีหน่อยนึกก็ฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยก็เห็นเราเห็นข่าวเยอะแยะ หรือทำมาค้าขายไปไม่รอดเจ๊งแล้วเจ๊งอีก เพราะช่วงโควิดแบบนี้ก็ฆ่าตัวตายอย่างนี้ก็มี นะเรามักจะได้ยินข่าวอย่างนี้เสมอแล้วไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยเป็นกันทั้งโลกตอนนี้ นะสถิติการฆ่าตัวตายสูงขึ้น สถิติของผู้เป็นโรคซึมเศร้าสูงขึ้น นะ อันนี้เรื่องที่น่าเป็นห่วง นะเพราะในการที่เราได้ฝึกสติไว้บ้างเนี่ยทำให้ว่าโชคดี นะมันทำให้เราไม่ไปเครียดไม่ไปวิตกกังวลกับอะไรเรื่องพวกนั้นมากนัก นะเพราะอะไรเพราะเจอความทุกข์กันอยู่ทุกวันอยู่แล้วล่ะ นะคนที่ไม่ดูตัวเองเนี่ยไม่เห็นว่ามันทุกข์หรอกนะแต่ถ้าเรา มีสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวอยู่เสมอเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นมันมีความทุกข์อยู่โดยธรรมชาติของมัน นะนี่ไม่ใช่มองโลกในแง่ร้ายนะฮะนะคนที่ไม่เข้าใจพุทธศาสนาก็มักจะบอกว่า พุทธศาสนานี่สอนแต่เรื่องทุกข์นะ มองโลกในแง่ร้ายอยู่เรื่อย เป็นทุกขานิยมจริงไม่ใช่ นะเรามองโลกในแง่ของความเป็นจริงนะมันเป็นสัจจนิยม นะความเป็นจริงคืออะไร ความจริงก็คือมันก็ทุกข์อยู่โดยธรรมชาติของมันนะ นะ ถ้าเราเห็นสภาพของความทุกข์ที่ปรากฏอยู่ทางกายมั่งทางใจมั่งอะไรอยู่ นะซึ่งมันไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาหรอกนะเพราะความทุกข์นั้นเป็นตัวผล ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ล้วนแล้วแต่เป็นผลนะไม่ใช่เป็นตัวเหตุ นะเวทนานั้นเป็นตัวผลเป็นผลจาก กุศลมั่งอกุศลมั่งอยู่เงี้ยอยู่ตลอดทั้งวัน นะถ้าเราไปเห็นสภาพ ของจิตที่มันเป็นกุศลแล้วก็ผลคือความสุขอกุศลแล้วผลคือความทุกข์อะไรเงี้ยต่อเนื่อง สลับสับเปลี่ยนกันอยู่เงี้ยเราจะเลิกวุ่นวายกับมันจะเลิกวิตกกังวลไปกับมันแม้กระทั่งอาการวิตกกังวลเองก็เป็น เหตุอย่างหนึ่งแล้วผลคือความทุกข์ตามมาอย่างเงี้ยนะ นะ เราคิดแต่เรื่องเศร้าๆทั้งหลาย นะแล้วผลก็คือความทุกข์ตามมาก็แปลว่าขณะนั้นมีอกุศลเป็นเหตุนะ พอไปเห็นสภาพธรรมชาติแบบนี้เข้านะมันก็ จะรู้วิธีการวางใจอย่างถูกต้องขึ้นมาเองแต่ถ้าเกิดไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยรู้จักมันเลย คนชนิดนี้ก็จะเที่ยวโทษคนโน้นคนนี้ไปตามเรื่อง นะอย่างที่เราเห็นกันอยู่ประจำตอนนี้นะโทษรัฐบาล นะ โทษเศรษฐกิจโทษโควิดโทษคนโน้นคนนี้ไปเรื่อย โทษสามีโทษภรรยาอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะ นะหรือแม้กระทั่งโทษตัวเอง นะ ก็กลายเป็นว่า นะหาความจริงภายในไม่เจอ นะ เจอแต่ความจริงแบบหลอกๆอยู่ข้างนอกนั่นนะ เพราะเรื่องโทษคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายมากนะมันพร้อมที่จะโทษอะไรได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว นะ เป็นอย่างนั้น อ่ะเดี๋ยวเราตอบคำถามกัน
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณกมลดิษฐ์ ขออนุญาตถามสองคำถาม หนึ่ง หากเกิดความรู้สึกเบื่อในความคิดที่มันไปไปมามาหาสาระอะไรไม่ได้ เป็นเรื่องปกติไหมครับ
ก็ปกตินะแต่มาว่าสำหรับคนที่ ก็สังเกตดูจิตตัวเองอยู่สม่ำเสมอเนี่ยมันจะเห็นความคิดที่มัน มันผุดขึ้นมานะเป็นสังขารขันธ์ ที่มันทำงานอยู่โดยธรรมชาติ นะเป็นปกตินะแล้วก็ผิดปกติด้วยนะ <laughs> ผิดปกติคือถ้าเรารู้ทันเราจะไม่รู้ได้ได้รู้สึกเบื่อก็แค่เห็นว่ามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นะ แค่นั้นเอง นะแต่คำว่าเบื่อในความหมายอย่างเงี้ยมันคือเบื่ออะไรล่ะก็ต้องไปสังเกตดูต่อไปนะมันเบื่อยังไง มันเบื่อความคิดตัวเองแล้วเราจะอยู่ที่ไหนส่วนไหนของโลกได้นะเพราะไปที่ไหนก็มีความคิดไปด้วยตราบใดที่ยังมีจิตอยู่ นะเพราะความคิดก็ทำงานกับจิตนี่แหละ นะแต่ถ้าเกิดมันเบื่อไปทั้งหมดเลยอะไรก็ไม่เป็นสาระไปทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะความคิดอย่างเดียวอันนี้แสดงว่าเป็นสภาวะแค่นั้นเอง นะก็ต้องไปสังเกตดู นะว่ามันมีทั้งผิดทั้งถูกอยู่ในข้อเดียวกันนี่แหละนะ นะ
ข้อสอง และเมื่อมีสติรู้อยู่เนืองๆ แล้วปล่อยให้จิตคิดไปตามที่เขารู้ เขาเห็นอยู่ต่อหน้า คือไม่ต้องไปตั้งใจคิด เป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมครับ
ถูกแล้ว เพราะที่จริงแล้วมันไม่ได้ต้องตั้งใจคิดอะไรมันคิดของมันเองอยู่แล้วนะ นะ นานๆเราจะตั้งใจคิดสักทีไปสังเกตดูเถอะ นะไอ้ตั้งใจคิดก็มักจะคิดเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเหตุเป็นผล นะคิดเรื่องงานคิดเรื่อง นู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่แต่ถ้าเกิดมันคิดเองเรื่อยเปื่อยหนึ่งก็แล้วแต่มันจะปรุงแต่งอะไรเรื่อยไป แล้วแต่ นะส่วนมากก็เกิดจากความไม่ตั้งใจที่จะคิดนั่นแหละ นะ นี่ถ้าเราสังเกตดูอย่างนี้อยู่บ่อยๆมันเห็นได้เองว่าความคิดนี่มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราคิดนะไม่ได้เกิดจากเรา มันเกิดจากเหตุปัจจัย หรือแม้กระทั่งอีกที่เราตั้งใจคิดนั่นก็มีเหตุปัจจัยให้มันตั้งใจคิดนะ ไม่ใช่จะอยู่จะอยู่จะอยู่จะตั้งใจขึ้นมาแล้วมานั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อยไม่ใช่ นะมันก็มีเหตุปัจจัยให้มันคิดอยู่ดีนั่นแหละนะไปสังเกตดูให้ดี นะ
จากคุณนีน่า ขอส่งสภาวะค่ะ ด้วยองค์หลวงตาชอบยกตัวอย่าง โยนผ้าชิ้นหนึ่งกลางอากาศ แล้วก็ตกลงมา ท่านเปรียบเหมือนความคิดที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป จากความไม่มีอะไร และดับไปกับความไม่มีอะไร เมื่อเช้าหลังจากหลงไปพักใหญ่ หลงไปยึดความรู้สึกของเพื่อน สักพักในใจ นึกไปถึงคำสอนของหลวงตา เรื่องโยนผ้าไปในกลางอากาศ พอใจนึกในคำสอนขององค์หลวงตา ความรู้สึกยึด ความคิดที่กำลังไปยึด ก็วางลงทันที รู้สึกวาบ อยู่แวบหนึ่ง มันเข้าไปเห็นอาการยึด อาการกอด อาการกำ อาการยึดพอรู้ทัน ตัวอาการ ตัวอวิชชา ตัวโง่ที่หลงไปยึดก็นึกขำตัวเอง วันนี้คอยดู คอยแอบสังเกตอาการหลงไปอยู่เรื่อยๆเนืองๆค่ะ ไอ้อาการหลง การยึด อาการวาง ถึงเราจะรู้ทันมันบ้างแล้ว เห็นมันทันบ้างแล้ว มันก็เกิดขึ้นได้อีกใช่ไหมเจ้าคะ
อ๋อเกิดได้สิเรายังไม่ใช่พระอรหันต์ นะ มันไอตัวอุปทานตัวนี้มันก็ทำงานอยู่โดยธรรมชาติของมันนะนะยึดความคิดเราเป็นเรานะตัวอัตวาทุปาทาน นะมันยังทำงานแม้เราจะรู้ทันมันบ้างนะแต่ว่า นะพอรู้ทันแล้วมันก็กลับมายึดอีกพอรู้ทันแล้วก็กลับมายึดอีกนะอยู่อย่างนั้น นะเพราะว่ากำลังของปัญญายังไม่มากพอที่จะไปละมันได้นะอันนี้เป็นธรรมดาอย่างนี้ นะก็แค่เฝ้าสังเกตดูมันอยู่อย่างเงี้ย พอมันเริ่มเห็นอยู่บ่อยๆว่า นะไอ้ความแม้กระทั่งความยึดถือนั่นก็ไม่ใช่เรายึดนะ ไอ้ความคิดนั่นก็ไม่ใช่ของเรานะ พอไปเห็นอยู่บ่อยๆอย่างนี้เข้านะมันจะค่อยคลายความยึดถือลงไปเรื่อยๆเอง นะโดยธรรมชาติของมันอย่างนั้นนะฮะ อ่ะเชิญ นะหมดแล้วนะคำถามนะ นะ จริงคำถามนี่ก็ โยมก็ ถามมันได้ทุกวันนะบางคนก็เบื่อคำตอบ นะ รู้อยู่แล้วว่าจะตอบอย่างเงี้ยก็ถามไปงั้นแหละ <laughs> นะคนจะรู้สึกงั้น นะบางคนก็บอกว่าโอ้ยนี่อวดสภาวะหรือเปล่ามีโยมบางคนวิพากษ์วิจารณ์มางั้นนะ คนนี้ส่งอารมณ์อยู่บ่อยๆคนนั้นส่งอารมณ์อยู่บ่อยๆเหมือนแค่จะมาอวดเฉยๆไม่ได้ที่จะตั้งใจส่งอารมณ์จริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือเพราะสงสัยจริงๆถึงจะถามอะไรเงี้ยนะก็แล้วแต่นานาจิตตัง นะเพราะโยมก็มีหน้าที่ส่งอารมณ์ก็ส่งไปนะ อาตมามีหน้าที่ตอบก็ตอบไป โยมจะรำคาญก็เรื่องโยมไม่ได้เกี่ยวกับอาตมาหรือเกี่ยวกับผู้ถามใดๆทั้งสิ้นนะ นะเพราะฉะนั้นก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเอง นะเพราะฉะนั้นฟัง คนอื่นที่เขาถามมาแล้วก็น้อมเข้ามาดูตัวเอง นะเราเป็นอย่างนั้นไหม นะ เราเป็นเหมือนคนอื่นอื่นที่เขาส่งอารมณ์ไหมหรือเราเคยสงสัย เหมือนที่คนอื่นเขาถามไหมอะไรเงี้ยนะคำตอบนั้นมันตรงใจไหม มันสมเหตุสมผลไหมก็พิจารณาเอาแค่นั้นเองนะฮะ นะอ่ะเชิญ
จากคุณภาสิริ ทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ ดิฉันตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าเกิดภพภูมิใหม่ว่าจะไม่ขอมีครอบครัว เช่นสามี ลูก รู้สึกเป็นภาระในภพนี้ ทั้งๆที่สามีและลูกดีมากๆ มันผิดไหมเจ้าคะ ถ้าตั้งจิตแบบนี้
ไม่ผิดหรอก นะ ปัญหาคือไม่ใช่แค่ตั้งจิตไง ไม่ใช่ไม่ใช่แค่อธิษฐานไงมันต้องสร้างเหตุด้วยนะเหมือนบางคนว่าโอ้ยชาติหน้าฉันไม่อยากเกิดแล้วทุกข์จะตาย สร้างเหตุไว้ยังที่จะไม่เกิด นะคือพูดมันพูดได้ <laughs> อธิษฐานก็อธิษฐานได้แต่ปัญหาคือต้องสร้างเหตุด้วยนะฮะ นะเหตุคือการไม่ ยึดเกาะไม่หน่วงเหนี่ยวไม่ผูกพัน นะ ไม่ยึดถือเอาไว้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสร้างเหตุด้วย นะหลายคนก็อธิษฐานจิตอย่างนั้นนะบางคนก็อธิษฐานจิตว่า นะ ชาติหน้าภพใดขอให้ได้เกิดเป็นผู้ชายไปทุกภพทุกชาติจะได้มีโอกาสบวชเขามั่ง พอเป็นผู้ชายจริงก็ไม่ได้อยากบวชหรอกที่จริง <laughs> อยากจะมีลูกมีเมียมากกว่านะบางคนก็อธิษฐานจิตจะเกิดเป็นผู้หญิงทุกๆชาตินี่แหละ นะ ไม่ต้องไปบู๊อะไรมากเหมือนผู้ชายเขานะ ผู้ชายนี่ว่าไปแล้วก็เป็นเพศที่อาจจะรู้สึกว่า นะเป็นใหญ่กว่าเพศหญิงนะแต่เอาเข้าจริงเป็นชีวิตที่เสี่ยงมากกว่าผู้หญิงเยอะ นะความอดทนก็น้อยกว่าผู้หญิงเยอะอะไรเงี้ยแม้ทั้งการประพฤติปฏิบัติเองก็มีจำนวนน้อยกว่าผู้หญิงเยอะ นะก็แล้วแต่ว่าจะอธิษฐานยังไงพออธิษฐานแล้วก็ต้องลงมือสร้างเหตุของมันด้วย นะ ถ้าเราทำเหตุถูกต้องแล้วมันก็ชาติภพชาติต่อไปก็ไม่ไม่ต้องไปมีอะไรอย่างนั้นอย่างที่เราปรารถนาไว้ได้ นะ ไม่ปรารถนาจะมีสามีดันไม่มีภรรยาเข้าจะทำไง <laughs> นะ เอาละเนาะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน